Three, two, one.
ในทุกการต่อสู้นะครับ ทั้งตัวเราและฝ่ายตรงข้ามจะพยายามเล่นงานนะครับ ฝ่ายตรงข้ามอยู่สามส่วนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งส่วนหัว สอง ตำแหน่งส่วนลำตัว สาม ตำแหน่งนะครับที่ต่ำกว่าเอวหรือส่วนของขานั่นเองนะครับ ในส่วนของการปัดป้องแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการปัด ระดับหัว ในการป้องกันระดับหัวนะครับ จะมีการปัดในสองลักษณะด้วยกัน ซึ่งแต่ละลักษณะอาจจะมีวิชามวยต่างๆเนี่ย มาสาธิตให้ดูหรือนำไปใช้ในลักษณะที่แตกต่างกัน อันดับแรกนะครับในเรื่องของการป้องกันหัวนะครับ ก็จะมีการปัดในลักษณะที่เน้นความพลิ้วไหวเรียกว่าเป็นการตั้งรับก่อนแล้วค่อยรุก แต่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรูปแบบอย่างในอย่างในคลิปนะครับ ก็คือเป็นการปัด ในลักษณะที่มีความดุดัน แต่จะมีผลของการกระแทกเมื่อตั้งรับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้การตั้งรับในลักษณะนี้เนี่ยนะครับ โดนแรงอัดน้อยลง นั่นก็คือการเคลื่อนที่เข้าหาคู่ต่อสู้ให้ใกล้นะครับ เพื่อที่จะใช้อาวุธระยะสั้นได้
จับในลักษณะนี้ก็ใช้ได้ นะ คมแฝกนะครับ โดยอันนี้ขวดพลาสติก นะบีบได้ขวดพลาสติกเนี่ยเห็นไหมเราตีมันไม่มีประสิทธิภาพหรอกแต่ว่าตูดมันจะแข็งเพราะฉะนั้นเนี่ย เราตีไปในส่วนของกล้ามเนื้อลิ้นปี่ ส่วนที่มันเปราะบาง ดิ้วบาตองนะครับนะครับนี่คือในส่วนของนะปากกาแท็กที่เข้ามาในร่องนิ้ว แล้วจับเหมือนกันนะครับก็เหลือพื้นที่ไว้สำหรับเกี่ยว สำหรับตอก นะเกี่ยวได้ ตอกได้หรือ ตี แล้วล็อกนะเอานิ้วชี้ใส่เข้าไปในห่วงตรงนี้ และอีกอันแล้วมือที่เหลือนะครับนิ้วที่เหลือก็ค่อยๆรวบเข้ามาหัวแม่โป้งก็ประกบข้างบน การใช้นะครับการจับของคารัมบิขึ้นนะครับแต่ถ้าหากว่าเราแต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเปิดมีดแล้วนะครับนั่นหมายความว่าความดุดันมันจะเพิ่มขึ้นนี้ส่วนมือเราจะมีการ์ดแบบไหนก็แล้วแต่ตามสไตล์ที่เราฝึกมานะครับตามสไตล์ที่เราฝึกมาให้คู่กันกับปืนในลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมทดแทนกันได้นะครับ ทดแทนกันได้อันนี้